เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด 2.2 ก นะคะ จงแก้สมบัติของจำนวนจริงที่ทำให้แต่ละข้อต่อไปนี้เป็นจริง เมื่ออักษรที่ปรากฏคือจำนวนจริงใดๆก็คือข้อนี้เขาต้องการให้เราบอกว่าเราใช้สมบัติของจำนวนจริงข้อไหนที่สามารถทำให้สองฝั่งอันนี้เป็นสมการนะคะ จำได้ไหมเอ่ยสมบัติของจำนวนจริงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนนะกันเนาะ สมบัติของจำนวนจริง สมบัติของจำนวนจริงเนี่ยนะมันก็จะมีทั้ง สมบัติการบวกแล้วก็สมบัติการคูณแต่จะมีข้อหนึ่งที่เราใช้สมบัติการบวกและก็การคูณเข้าด้วยกันก็คือการแจกแจงถูกปะ ทวนคร่าวๆเนาะ เพราะฉะนั้นการแจกแจงเนี่ยปกติเขาก็เลยจะเขียน ให้มันอยู่ในช่องสุดท้าย สมบัติการแจกแจง ก็คือ a คูณ b บวก c เนี่ยนะมันเท่ากับ ab บวก ac นั่นเอง แล้วก็ อันนี้สมบัติข้อที่5ข้อที่6เนาะ ข้อที่6แล้วก็จะมีสมบัติอีก5ข้อ สมบัติแรกก็คือสมบัติปิดถูกปะก็คือถ้าเราเอา a บวก b เนี่ยนะ a เป็นจำนวนจริง b เป็นจำนวนจริงผลบวกที่เราได้ก็ยังคงเป็นจำนวนจริงอยู่ สมบัติปิดของการคูณก็เช่นกันก็คือ a b เป็นจำนวนจริงเอามาคูณกันมันก็ยังคงเป็นจำนวนจริงอยู่ แล้วก็มีสมบัติการสลับที่ ก็คือ เราสลับที่กันซ้ายขวานั่นเอง a บวก b ก็ต้องเท่ากับ b บวก a a คูณ b ก็ต้องเท่ากับ b คูณ a แล้วก็มีสมบัติ การเปลี่ยนหมู่ ก็คือ เราต้องมีมากกว่า2ตัวแล้ว แล้วจากที่เราจะคิดตัวไหนก่อน เราก็จะเปลี่ยนไปคิดอีกคู่หนึ่งก่อนแทน A B คูณ C เท่ากับ A คูณด้วย B คูณ C แล้วก็สมบัติการ มีเอกลักษณ์ เอกลักษณ์การบวกก็เป็น อะไรคะ เป็น0ก็คือทำอะไรแล้วได้ตัวเดิม อย่าง0บวกอะไรก็ได้ตัวเดิมถูกปะ เอกลักษณ์การคูณก็เป็น1แล้วก็ invert การมี invert ก็คือ invert การบวกเนี่ยนะ ตัวอะไรที่ทำกับตัวเดิมแล้วได้เอกลักษณ์ อย่างถ้าเรามี a ใช่ปะ invert ของการบวกก็เป็นลบ a ถ้าเรา ต้องการดู invert การคูณเราก็ดูว่าเรามีตัวหนึ่งแล้วเราจะคูณอะไรให้เราได้เอกลักษณ์ก็คือได้1สมมติเรามี a เอกลักษณ์การคูณของเราก็เลยต้องเป็น1ส่วน a เนาะ คร่าวๆอันนี้คือเป็นการทวนให้ว่ามันมีสมบัติทั้งหมด6ข้อนะ มีสมบัติการบวกสมบัติการคูณ สมบัติปิดการสลับที่การเปลี่ยนหมู่ การมีเอกลักษณ์การมี invert แล้วก็การแจกแจงนั่นเอง คราวนี้หลังจากที่เราทวนกันแล้ว เราลองมาดูข้อแรกกัน ข้อแรกมันเป็นแค่การสลับที่ถูกปะ ถึงแม้ว่ามันจะมีวงเล็บแต่ว่าเราไม่ได้กระจายตัวนี้เข้าไปหาในวงเล็บ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่การแจกแจง แล้ว2บวก7ก็ยังคงเป็น2บวก7อยู่ดี แต่1ส่วน3ที่ตอนแรกเรา ไว้อยู่ข้างหน้า2บวก7ใช่ปะกลับกลายไปคูณข้างหลังแทน มันก็เลยเป็นการสลับที่แค่นั้น เพราะฉะนั้นสมบัตินี้ก็เลยเป็นการ สลับที่อะไรสลับที่การคูณถูกปะ จาก1บวก3คูณกับก้อนนี้ก็คือ2บวก7ก็กลายเป็นก้อนนี้2บวก7คูณด้วย1ส่วน3นั่นเอง เป็นการสลับที่การคูณ ข้อที่2 ข้อที่2นะคะ-6บวก0เท่ากับ-6จะสังเกตว่าเราสนใจที่-6เนาะ-6บวก0ได้ตัวเดิมก็คือ-6แสดงว่าเราต้องการ อะไรก็ได้ที่ทำกับตัวเดิมแล้วได้ตัวเดิมถูกไหม ซึ่งอันเนี้ยเราเป็นการบวก เพราะฉะนั้นเราบวกด้วย0จำได้เปล่า บวกด้วย0อันนี้ก็เลยเป็นสมบัติการมีเอกลักษณ์เนาะ คือการมีเอกลักษณ์คือเราต้องการทำแล้วได้ตัวเดิม แต่ถ้า เรา บอกว่ามันเป็น invert invert ต้องทำแล้วได้เอกลักษณ์ อย่างอันนี้เป็นการบวกใช่ปะ บวกอะไรแล้วได้ตัวเดิมก็คือบวกเอกลักษณ์นั่นเอง ซึ่งศูนย์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์การบวกนั่นเอง ข้อนี้เลยตอบว่าเป็น สมบัติ การ มีเอกลักษณ์การบวก ส่วนข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 1 คูณ x เท่ากับ x สนใจที่ x เนอะ เพราะว่า x ตรงเนี้ยมันก็ยังได้ x ตัวเดิมอยู่ดี แล้วมันเป็นการคูณกัน มี 1จำได้ไหม 1 คืออะไร 1 มันคือ เอกลักษณ์การคูณถูกปะ เพราะว่าคูณตัวอะไรแล้วได้ตัวเดิม เพราะฉะนั้น 1 ก็เลยเป็นเอกลักษณ์การคูณ การมี ข้อนี้ได้ตอบว่าเป็นการมีเอกลักษณ์การคูณนะคะ ส่วนข้อ 4 ข้อ 4 เขาบอกว่า 7 คูณด้วยลบ3เป็นจำนวนจริง พี่ถาม 7 เป็นจำนวนจริงปะ เป็นถูกปะ แล้วลบ3มาเป็นจำนวนจริงปะ ลบ3ก็เป็นจำนวนจริง แสดงว่าจำนวนจริงคูณด้วยจำนวนจริงก็ยังคงเป็นจำนวนจริงอยู่ ซึ่งข้อนี้ก็ตรงกับสมบัติอะไรเอ่ย สมบัติปิด นั่นเอง สมบัติปิดก็คือ เป็นจำนวนจริงเป็นจำนวนจริง ไม่ว่าจะบวกหรือคูณก็ยังได้จำนวนจริงอยู่ ซึ่งสมบัติอันนี้เป็นสมบัติปิดของการคูณเนาะ เพราะว่ามันเป็น 7 คูณด้วยลบ3ส่วนข้อนี้ดูมีหลายวงเล็บมากขึ้น 2 บวกด้วย 4 บวก d ทั้งหมดไปบวกด้วย 3 คูณ c บวก d ถูกปะ เท่ากับ 2 บวกด้วยวงเล็บ c บวก d บวกด้วย 3 วงเล็บ c บวก d ก่อนอื่นเลยพี่จะมอง3คูณ c บวก d เป็นก้อนก่อนเป็นก้อนก้อนหนึ่งนะ ส่วน2ตรงเนี้ย ก็ยังเป็น2ไม่ได้ทำอะไร กับใครไม่ได้ไปรวมกับใครอยู่ถูกปะ แล้วก็มี c บวก d ก้อนนี้ แล้วพี่ก็สังเกตว่ามันเป็นเครื่องหมายบวก จากตอนแรกที่มันเป็น ตรงสีเขียวตรงนี้เป็น2เนาะบวกด้วย c บวก d ก็คือสีแดง แล้วค่อยบวกด้วย ก้อนที่เป็นสีชมพู กลับกลายเป็นว่าเราเอาก้อนสีแดงบวกกับก้อนสีชมพูก่อนแล้วค่อยบวกด้วยก้อนสีเขียว เพราะฉะนั้น มันทำไมคะมันแค่ย้ายวงเล็บจากตรงนี้ไปครอบตรงนี้แทน แล้วมันเป็นการบวกกันถูกปะ มันก็เลยเป็นการเปลี่ยนหมู่นั่นเองเปลี่ยนหมู่ของอะไรเปลี่ยนหมู่ของการบวก ข้อนี้เลยตอบว่าเป็นสมบัติ การเปลี่ยนหมู่ การบวกนั่นเอง สมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวก ส่วนข้อที่ 6 x บวก y คูณด้วย a บวก b เท่ากับ x บวก y คูณ a บวกด้วย x บวก y คูณ b ข้อนี้เป็นสมบัติอะไรนะ ข้อนี้นะคะพี่จะมอง x บวก y เป็นก้อนหนึ่งเพราะว่าพอเรา มองว่าตรงนี้เป็นก้อนใช่ไหมฝั่งนี้มันก็ยังคงเป็นก้อนอยู่ เป็นก้อนสีม่วงเนาะ ก้อนสีม่วงแล้วคูณด้วย a บวกด้วยก้อนสีม่วงคูณด้วย b ถูกปะ ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะมองแทน x บวก y เป็น a ใหญ่อย่างเนี้ย มันก็ได้เป็น a คูณ a บวก a คูณ b ได้ a ใหญ่คูณ a เล็กบวก a ใหญ่คูณ b เล็ก คุณคุ้นไหมว่ามันเป็นสมบัติอะไร มันก็คือสมบัติการแจกแจงนั่นเอง เพราะว่า เรามองเป็นก้อนถูกปะ เพื่อความง่าย ข้อนี้ ลบ5คูณด้วย1ส่วนด้วยลบ5เท่ากับ1อันนี้มันคูณกันอยู่ถูกปะคูณกันแล้วได้1อะไรคูณกันแล้วได้1 1เป็นเอกลักษณ์การคูณถูกปะคูณอะไรแล้วได้เอกลักษณ์ มันก็คือ invert ถูกไหม ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็น invert การคูณถูกปะเพราะว่าจากที่เรามีลบ5เราต้องการคูณกับตัวตัวหนึ่งแล้วได้เอกลักษณ์ก็คือ1เราก็เลยต้องคูณด้วย1ส่วนด้วยลบ5เข้าไป ข้อนี้เลยเป็นสมบัติ การ มี คือคูณกันแล้วได้เอกลักษณ์แต่มันต้องเป็น invert เนาะสมบัติการมี invert invert ของอะไร invert การคูณนั่นเอง สมบัติการมี invert การคูณเนาะ ส่วนข้อ8ข้อ8นะคะ5คูณด้วย9เศษ1ส่วน2คูณ2เท่ากับ5คูณด้วย9เศษ1ส่วน2คูณ2ตรงนี้วงเล็บมันอยู่ที่5คูณด้วย9เศษ1ส่วน2ใช่ปะแต่ตรงนี้วงเล็บมันอยู่ที่9คูณด้วยเศษ1ส่วน2คูณ2มันแค่ย้ายวงเล็บไป จากคู่นี้กลับกลายเป็นคู่นี้แทนมันก็เลย เป็นการอะไรคะเป็นการเปลี่ยนหมู่การคูณนั่นเอง เป็นการเปลี่ยนหมู่การคูณนอกจากตอนแรกที่เราจะคูณตัวนี้กับตัวนี้ก่อน กลับกลายเป็นเราคูณ ตัวนี้กับตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคูณตัวนี้นั่นเอง สมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณ อันนี้ข้อ9ลบ1ส่วน7บวกด้วย7เท่ากับ0สังเกตมีการบวกถูกปะสังเกตว่ามี0จำได้ไหมเอ่ย0คืออะไร0มันคือ เอกลักษณ์การบวก ซึ่งตอนแรกเรามีลบ1ส่วน7ใช่ปะ แล้วเราบวกด้วย1ส่วน7แล้วได้เอกลักษณ์ อะไรก็ตามทำกันแล้วได้เอกลักษณ์ มันก็คือเป็น invert ถูกปะ invert ของอะไรก็คือ invert ของการบวก เพราะว่า อย่าง a ใช่ปะเรามี a invert การบวกก็ต้องเป็นลบ a เพื่อให้บวกกันแล้วได้ เอกลักษณ์ก็คือ0ให้ a เป็นลบ1ส่วน7บวกด้วยลบของลบ1ส่วน7ก็คือบวกด้วย1ส่วน7นั่นเอง ข้อ10นะคะ2บวกด้วย m บวก1เท่ากับ2บวก1บวก m ถามว่าข้อนี้เห็นมีบวกเห็นมีวงเล็บน้องจะตอบทันทีป่ะว่ามันเป็นการเปลี่ยนหมู่ ตอบไม่ได้ถูกป่ะการเปลี่ยนหมู่เราคือเราจะต้องเปลี่ยนคู่ที่เราบวกกันอยู่หรือว่าเปลี่ยนคู่ที่เราคูณกัน แต่อันนี้ถามว่าเปลี่ยนคู่ที่เราบวกกันป่ะไม่ เราจะเอา m บวก1ก่อนแล้วค่อยบวก2ทีหลัง อันนี้ก็เหมือนกันเอา m บวก1ก่อนแล้วค่อยบวก2ทีหลัง แต่ทำไมคะ แต่ m บวก1ฝั่งเนี้ยมันเป็น m บวก1ไง แต่ฝั่งนี้มันเป็น1บวกด้วย m มันคือการอะไร การสลับที่นั่นเอง เราไม่ได้เปลี่ยนหมู่เนาะ เราคิด2ตัวไหนก่อนเราก็ยังคงคิด2เลยเป็น แค่การเปลี่ยนหมู่นั่นเอง เอ๊ะสลับที่สลับที่ไม่ใช่เปลี่ยนหมู่ สลับที่นั่นเอง ข้อ10สลับที่ของอะไร สลับที่ของการบวก สมบัติ การ สลับที่ ของการบวก ข้อ11นะคะ 2r บวกด้วย 3r เท่ากับ2บวก3คูณด้วย r สังเกตว่าฝั่งเนี้ยมันคือเอา r คูณเข้าไปถูกปะ ได้เป็น 2r บวกด้วย 3r มันก็เลยเป็นการ อะไรเอ่ย การแจกแจงเท่านั้น เพราะว่าเราแค่คูณมันกลับเข้าไป ก็เลยเป็นสมบัติ การแจกแจงนั่นเอง ส่วนข้อ 12 100ลบ a คูณด้วย100บวก b อันนี้พี่น่าจะพิมพ์ผิดตรงนี้น่าจะเป็นลบ100ลบ a คูณด้วย100ลบ b เท่ากับ100คูณ100ลบ a ลบ b บวกด้วย ab ข้อนี้เป็นอะไรนะ ข้อนี้แอบยากถูกปะ น้องๆคิดว่ามัน เป็นสมบัติอะไร อย่างข้อนี้ถ้าเราบอกว่ามันเป็นแจกแจงใช่ปะ พี่ก็อาจจะให้เป็น100คูณด้วย100ลบ b ลบด้วย a คูณด้วย100ลบ b อ้าวหน้าตาไม่เหมือนกันเลย แต่ถ้าพี่ดู ตรงนี้ถ้าพี่เอาลบกระจายเข้าไปกลายเป็น100คูณ100ลบ b ลบ100คูณ a บวกด้วย ab คราวนี้จาก100มันเหมือนกันถูกปะ พี่ก็เลยเอามันเข้าด้วยกันกลายเป็น100คูณด้วย100ลบ b ลบ a บวกด้วย ab ข้อนี้ก็เลยตอบว่า มันทำไมเอ่ย มันเป็นการแจกแจงก่อน อย่างแรกที่เราใช้คือเราใช้สมบัติการแจกแจงใช่ปะมองอันนี้เป็นก้อนแล้วกระจายเข้าไป เราเลยใช้สมบัติการแจกแจง แต่พอจากตรงเนี้ยเรากระจายมันเข้าไปใช่ปะเพื่อที่ว่าตัวเนี้ยเราจะได้มาบวกกับตัวนี้ได้ จากเดิมที่มันต้องคูณกับตัวนี้ก่อนแล้วก็กลับกลายเป็นเราจะเอามาคิดกับตัวนี้ก่อน มันก็เลยเป็นการเปลี่ยนหมู่นั่นเอง เปลี่ยนหมู่ของอะไรเปลี่ยนหมู่ของการบวก เป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนะคะ จากที่เราทำมาก็สรุปได้มันก็มีด้วยกันสมบัติไม่กี่ข้อก็คือสมบัติปิดการสลับที่การเปลี่ยนหมู่การมีเอกลักษณ์การมี inverse แล้วก็การแจกแจงนั่นเอง ก็อย่าลืมกลับไปทวนกันเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
2กำลัง1แบบนี้ ที่มาอีกรอบหนึ่งเนาะ เอาให้คุ้นที่มาไว้ แล้วก็เราจะเข้าใจมันแล้วก็ทำได้ แบบถ้าลืมให้ย้อนไปนะ แล้วจำไปเลยจำอย่างเดียวเลย ตอนที่ลืมอย่างเงี้ย มันก็จะนึกไม่ออกไงเพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปหรือว่าอยู่ในห้องสอบก็คือลืมก็ลืมไปเลยอย่างเงี้ย
ทำได้หมดถ้าสดชื่น
ไปด้วยโอเคป่ะแล้วก็สุดท้ายก็เขียนจำเพื่อให้มันเร็วขึ้น แต่ก็มีความเข้าใจด้วยเนาะ